ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับเช้ามื้อนี้อยู่ ที่วัด พระอาจารย์นิรนามนะครับเนาะ ก็มาเบิ่งมาชมกันมาเบิ่งสถานการณ์ช่วงเช้านี้ว่าพี่น้องญาติ ที่พี่น้องมาจากทางไกล ทางจังหวัดทางอำเภอกำลังหลั่งไหลเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นช่องพงพารวย ก็พยายามเกาะติดสถานการณ์ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง พ่อแม่พี่น้องเข้ามาชม ทุกท่านนะครับเนาะ สำหรับเช้ามื้อนี้ มืดกำลังสว่างกำลังแจ้ง <laughs> วันนี้แจ้งปานไหน สวัสดีครับพอมาจากบ้านไหนเนาะทางไหนเนาะมาจากทางไกลบ่
เดี๋ยวเพื่อนครับ
อ๋อมาจากอำเภอเพ็ญเนาะครับเนาะ ผมก็ประจำอยู่นี่ละวัดนี่ละ2 คืน 3 คืนแล้วบ่ได้ไปไส <laughs> ฟังเบิ่งสถานการณ์พระอาจารย์เพิ่นสิ ฝันตอนใดเวลาใดซั่นล่ะคิดว่าเพิ่นว่าก็บ่สวยดอกว่ามื้อนี้ ประมาณ8 โมง8 โมงกว่าน้อยๆนี่ล่ะเพิ่นว่าซั่นน่ะ
ยินเพิ่นว่า8 โมง
มัน เสียคนหลายเสียผู้แต่ว่าคิดว่าสิหลายบ่หลายอยู่เนาะคนเนาะ
หลายครับหลาย
บ่ แต่ว่าเช้ามาก็พวมลังเข้ามาเรื่อยๆแล้วว่า บ่ทัน นี่ปานใดอยู่ แต่ว่าสิมีหม้องจอดรถบ่นั่นจอดทางนอกเอาเนาะ
ครับ
แต่ทางอ้อมทางนอกสายถนนนี่ ก็สิไคอยู่ดอกบ่ได้เข้าในดอก มันเข้ามาในพี่ไปบัดออกบัดเข้าสิยากไม่มีหม้องจอดหลาย จอดทางนอกก็ดีแล้วเพราะถนนพุ่น <laughs>
ตาที่ สัมผัสเราอยู่นี่หลายเราไปใส่นอก
ผู้ใดพอ
ตามลูกกัน
บ่ เล่าผุนย่างเข้าไปทางในตัว เอาไปทางในพุ่นแล้วแล้วมันเล่าออกมาแล้วว่า ครับพี่น้องแม่ค้าก็ขายดีเนาะขนมเนาะเช้ามื้อนี้
จ้าขายดี
ก็พอได้ขายอยู่เนาะ
ซื้อใส่บาทจ้าพอได้ขาย
นั่นดีแล้ว มีอาชีพทำมีทำขนมขาย อาชีพแต่พ่อแต่แม่เฮาขายขนม ขนมก้อยอิหยังก็ล่ะ
ข้าวแต่นน้ำแตงโม
ขนมข้าวแตนน้ำแตงโมซั่นเพิ่นว่าก็แซ่บของเพิ่นอยู่ดอกซิมไปแล้วห่อหนึง <laughs> เก็บเบิด <laughs> กินหลาย เออ เอาขาย หมดไวๆมันแต่เช้าแม่เอ้ย มีแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวบ่นี่มีถุงเส้นถุงหยังหลายเนาะครับกำลังตั้งเนาะครับเนาะ อ้าวขายดีๆขายดี
ขอบคุณค่ะ
หมดไวๆแต่เช้า <laughs> ฮะ เออ เป็นไงเนาะแม่เอ้ยมาทางไหนเนาะแต่เช้า
มาตัดทางสว่างพุ่นละจ้า
อากาศ อ๋อมาจากสว่างเนาะครับเนาะ
จ้าจ้า
สวัสดีครับแม่ทุกผู้ทุกคนครับมาจากสว่างเนาะ
จ้า
ผมช่องพงพารวย พ่อได้ถ่ายพ่อได้คลิปน้ำเพิ่นเล่าเบิ่งกัน <laughs> พงพารวย ติดตามเด้อแม่เด้อ
จ้า
พงพารวย ชื่อง่ายๆม่วนๆฝันดีไปแม่ได้ฝันบ่
เบิ่งซุมื้อล่ะ บ่ได้ฝัน
ท่านได้ฝัน ทางอื่นมาแล้วบ่เฮ้อฝันมาแต่บ้านแล้วเฮ้อมีโตแล้ว
บ่ทันมี
มันมีดอกมันบ่
ขอน้ำเพิ่นนี่ละ
เบิ่งพระอาจารย์อย่างน้อยเพิ่นก็ให้ดอกเพิ่นสิฝันให้ฟังแล้วแม่เพิ่นสั่งหันแล้วเนาะ
จ้า จังว่า
ผมก็ประจำอยู่นี่ละ สองคืนนี้แล้ว บ่ไปไสเลยสิอยู่นี่ประจำ มีงานทางอื่นก็ไปทำแหน่ เข้ามานี่คือเก่า ซอยเพิ่นนี่นะกวาดใบไม้ใบไหลน้ำเพิ่นนี่ละ <laughs> เป็นเด็กวัดน้ำเพิ่นกันเนาะสนุก <laughs>
กินแล้ว โอ้ยอะไรมาแล้ว โอ้ยยังมากินข้าว
แม่ฝันดีไปแม่
ห่วยว่าแม่นฝันดีอยู่แล้ว
มีโตมีหยังไปมาจากบ้านก็ได้
บ่ ก็สิมาเอาน้ำพระอาจารย์นี่ละ
ฝัน บ่ ฝันดีแล้วบ่
จ้ะฝันดีอยู่ความฝันดีแต่ว่าหังบ่ทันได้
คิดว่า เป็นแต่ได้เงินได้ทองเพิ่นบ่ซั่นเด้
คิดว่าสิได้งวดนี้
<laughs> เนาะ คิดว่าอยู่แม่นบ่
จ้ะคิดว่าอยู่ว่ามันสิได้คักๆตามฝันมาเมื่อคืนนี่ก็ฝันไปได้นุ่งสิ้นไหมสีเขียวงามงามหมู่มาแต่งโตซอยอยู่เมื่อคืน
อ๋อ
เป็นนิมิตดีเด้เนาะ
แม่น ได้แต่งตัว ใส่ผ้าไหมแต่งตัวคือสิไปการไปงานว่าซั่นเนาะสมัยก่อนพ่อแม่เพิ่น
ผ้าไหมสีเขียวสินสำเร็จ จ้ะตัดสำเร็จให้สีเขียวงามงาม แล้วงามสีผ้ามันขึ้นงามคักอยู่ หมู่ก็ได้แต่งโตซอยอยู่
แต่ว่าได้ถ้าได้โตไปล่ะคิดว่าได้ฝันได้โตได้เป็นตนแล้วได้ไปได้เสี่ยงเบิ่งไป
ก็ มีในฝันก็มีอยู่ดอก
บ่
แต่ว่าสิแม่นบ่คั่นล่ะ
ได้ตัวใดแม่
ได้แต่ใบลอตเตอรี่
บ่ซื้อลอตเตอรี่มาแล้ว
จ้ะ ได้ทั้งโตกลับโต
ตัวซื้อได้ตัวใดบัดนี้
ซื้อ 4664
ให้เบิ่งได้บ่ บ่
จ้ะ
แม่นอยู่ดอกแม่
เท่านี้ล่ะมีเท่านี้ล่ะ
แม่นอยู่ แต่เฮาอันในลอตเตอรี่ก็เคยดอกแต่ว่า ผมบ่ทันได้จักใบอยู่
เพิ่นบ่ขายอยู่บ้าน
บ่มีนี่ มาเจ้าใดหลายๆก็บ่มีอยู่นี่
เพิ่นเอาหมดเนาะ อันนี้เพิ่นเอามาใหม่ๆข่อยจะไปหาเพิ่นเพิ่นก็แกะกล่องให้ข่อยเด้อข่อยเลยได้
อ๋อจังซั่นเออสิได้อยู่เขาเจ้าสั่งมา เป็นล็อตเป็นล็อตหลายๆเนาะเฮาไปซอกเอา
เพราะว่า เพิ่นเอามาเป็นกล่องเป็นกล่องแล้วเพิ่นข่อยไปหาเพิ่นเพิ่นก็เลยแกะกล่อง
เขาจะเปิดใหม่อาจสิได้จังซั่นแม่
จ้า แม่น ได้อยู่ดอกหมู่บ้านเขาเอามาให้อีกอยู่ว่าเจ้าของในหลายใบแล้วเลยบ่เอา
บ่
แล้วอันแม่ได้หลายใบแล้วว่าซั่นดอก
สาดซุ่มซุ่ม
เออสัตว์ติดหมอกอะไรแม่
ได้จักใบละฮึข่อยก็บ่ได้นับรวมกันแต่ว่าฮู้ว่าได้10กว่าใบแล้ว
เออก็ใครอยู่ล่ะแม่เอ้ย
กลับกันบนล่าง
ทั้งบนทั้งล่างมันบ่อยากเบิ่งแน่ล่ะแม่
สิเบิ่งอยู่บ่
ตัวมันสิมันผู้ได้แล้วก็ดีใจนำนะ เดี๋ยวมันออกไอ้ตัวนี้อีหลีเนาะแม่
64
เห็นมาเนาะมันเนาะ
46
ผมยังนั่งยากผมเจ็บขาเนาะ
อาร์ตอีแม่เราคือได้โชคลาภหลายแท้
แต่ผมเบิ่งกัน
แต่ละแม่ลูกมันนำในเปียง
อันนี้ 44
46
โอ้
อันนี้เพิ่นว่าผีน้อยกับกบชโยได้เอา
เจ้เอารถแม่
อันนี้บ่ได้เข้าในฝันดอกอันนี้
แต่ว่าก็เข้าไปตรงๆแล้วสี่ตัวสามตัว
จ้ะ อันนี้มันบ่แม่นเลขฝัน
เอาฟองพาด้วยทายมันนะ
ซุมนี้มันเลขในฝัน
46 อันนี้ก็ 46
มาทายติล่ะ
มักถูกมัก
ฝันดีทุกคืนอยู่ ถ้าซื้อมัน
6 อันนี้ 64นี่
อันนี้อันเลขในฝัน
6444
ซุมนี้อันนี้เลขเพิ่
อ๋อ
นว่าผีน้อยเพิ่นเอาให้ ก็เลยหยิบไว้ก่อน
ครับ ส่วนมากลอตเตอรี่มันรางวัลใหญ่มันสิออกในอยู่ผีน้อยเนาะแม่นบ่
จ้ะผีน้อยกับกบไซโยอย่างละใบ
พอฝันดีบ่พอขึ้นเป็นได ผู้เพิ่น
ฝันว่าฝันได้ดอกมันเที่ยวลุกเที่ยวยืน
ได้ ผู้เพิ่นได้นั่งนำอาจารย์โดนๆนะเพิ่นบ่ฝันให้ฟังบ่หัวค่ำ
นี่จักใบ
ว่าไม่ได้ฝันแล้วมันกันนั่งกับคุยกัน
สอง
เรื่องปกตินี่แหละเราก็ตื่นเข้ามาเราก็
สี่ห้าหกใบอยู่ใน
ยังว่ากันแล้วว่า
บ่อย่างละ6ใบ6ใบเลยบ่แม่
แหนบนี่ อันนี้สองอันนี้สอง
เป็น4
อันนี้ก็สอง
ครับ อ๋อเอา
มีหกใบแต่อันนี้แหละ
มันอยู่ดอกแม่แม่นล่ะตัวนี้ละเลขนี่ เพิ่นว่าเฮ็ดให้ก็ออกได้ล่ะเพิ่นว่าคันเพิ่นอยากให้มันออก
ที่
แม่น
เพิ่นบ่ขายแม่เขาไปหาเพิ่น
บ่มีดอกแม่
เฒ่าแก่ใหญ่เพิ่นก็บ่ขาย
ละถ้าเฮาสิไปได้
เออจังว่าอุกอยู่นั่นล่ะผมก็ได้ได้แต่เบิ่งล่ะ
คือว่านั้นฮู้ว่าเขาของบ่ได้เขาเอาไว้แล้วหลายคือหยังเขามาให้ข่อยสี่ใบเมื่อวานข่อยบ่เอาข่อยว่าข่อยได้หลายแล้ว
อาจจะไปซื้อกันนำเพิ่นก็ บ่มีเงินสิซื้อดอก เนาะ ซื้อไว้อีกแม่เอ้ย
เขาก็สิไปกรุงเทพตัวมื้อนี้วันที่ มื้อแลงวันที่8เมื่อวานนี่ยามมื้อแลงเขาไปกรุงเทพยามมื้อแลงแต่เขามาให้ยามเว้น
บ่ เพิ่นว่าเพิ่นก็ มันดังมาได้ก็ออกได้เพิ่นว่าซั่นเด้อ
วางซั่น
เพิ่นสิออกเพิ่นให้ออกเพิ่นก็
ล็อกไว้ก็บ่อยู่ว่าซั่นข่อยฟังเพิ่นเว้าในนี้เนาะ
ล็อกก็บ่อยู่ เออ เพิ่นสิออกคือเก่าว่าซั่น
ฟังเสียงเพิ่นว่าล็อกไว้ก็บ่อยู่
เออว่าซั่นล่ะแต่ว่าก็บ่ทันได้นำเพิ่นดอกว่าก็มันแม่น
ก็ถ้าเบิ่งนำเพิ่นนี่ล่ะเอาโชคเอาหมานำเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นว่า
เป็นไร ถ้าเบิ่งก่อนเออ จังได๋ก็ได้เบิ่งแน่นอนล่ะมื้อนี้เพิ่นให้แน่นอนล่ะมื้อนี้
เพิ่นให้ตัวใดก็แม่นตัวนั้น
พี่น้อง FC ก็ท่าเบิ่งกันเด้อก่อนเด้อ
ดันด้นมากคือกันล่ะ
สำหรับเช้านี้ผมก็ที่ขอติดสถานการณ์ประจำที่อยู่นี่
ผู้ เพิ่นพามาเพิ่นก็บ่เคยมาเด้โทรหาเพิ่นเพิ่นก็มาเอาโลด
เนาะแม่นบ่ แม่น ครับ แต่ว่าก็บ่ทันฮู้อยู่ดอกเนาะ รอพุ้นล่ะประมาณ 8 โมงกว่าถึง 9 โมงพุ้นล่ะ เพิ่นแล้วเวียกแล้วงานเพิ่นพุ้นล่ะติเนาะ
มาแม่พ่อว่าซั่นดอก ไปแต่เช้าเด้อเฮาว่าซั่นดอก เพิ่นบอกว่าตีบุญเลี้ยงให้ไปตั้งแต่ตี 3 จังสิฮอดแต่เช้า
ครับ
ก็เลยพากันมา ว่ามันฝันดีอยู่แล้ว คิดว่าสิโชคนำเพิ่นนี่แหละ
แม่นๆๆ เป็นตาได้อยู่เนาะ
จ้ะ
แต่ผมมันเวลาหน่อย นอนบ่ค่อยหลาย นอนบ่ค่อยได้ฝัน
ติ
นอนน้อย
พวกฉันก็บ่มีงานหยังเนาะ ก็บ่เป็นคนบ่มีเวียกเนาะ บาดนี้เฮ็ดเวียกบ่ได้เด้
เจ็บขาแม่เอ้ย บ่ได้เซาอยู่หลายมื้อเลย ย่างงานเด้นี่
ทางนี้ย่างอยู่บ่เซาบัด
ย่างบ่เซา มันบวม
ขาเป็นหยัง
บ่ใส่พัดลม ลมน้อยๆ ค่อยๆ ดอก ลมบ่เจ็บเด้ เดินพ่น
ลม
ไข้ พ่อขี้ไข้ออกเลือนๆ เลือดก็บ่ไหล พ่อขี้ไข้เลือนๆ น้อยๆ เนี่ย หัวเข่า
มันขัดในหั่นติ
ว่ามันบวมไปกินเนื้อผิด กินเนื้อเด้อผิด กินเนื้อบวมขึ้น บวมขึ้น
เนี่ยข้อเหรอ
ก็เลยเจ็บปวด เจ็บบ่เซา แต่ว่าไข้ยามื้อนี้ ไข้ยาอยู่
ลงทางเขา คนลงทางบักหลาย
เออ ลงทางเขาเนาะ บ่จักทางไปทางมาแม่นแล้ว มันมาใหม่คือว่าน่ะ อาจสิหลงหลาย <coughs> ปู่เพิ่นอยู่ เพิ่นกราบเพิ่นไหว้คารวะเนาะครับเนาะ เพิ่นมาเพิ่นก็มากราบมาไหว้นี้ ปู่พระภูมิเพิ่นสร้างบ่ทันแล้ว เตรียมเงินปัจจัยก็ยังบ่ทันพร้อม บ่ทันได้พอทันมี ก็รอคอยพ่อแม่พี่น้องญาติโยม หรือว่าเอฟซีทุกท่าน ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ได้ครับ มันก็สิได้มาสร้างกันนี่ เฮ็ดทางเดินจงกรมปู่ว่าซั่นเพิ่นว่าอยู่เด้อ บอกกับเพิ่นแล้ว ก็รอปัจจัยเนาะครับเนาะ พี่น้องได้โชคได้ลาภกับพี่น้องก็สิมาทำบุญทำทานนำเพิ่น มาสร้างมาแปลงนำเพิ่นล่ะ คิดว่านะ เพราะฉะนั้นเฮาก็รอคอยเบิ่งเด้อครับเด้อ อีกบ่กี่นาที บ่กี่ชั่วโมง เวลานั้นก็สิมาฮอด ก็สิได้เบิ่งนำกัน ว่าพระอาจารย์เพิ่นสิฝันตัวใดเช้านี้ ทางกับผม ช่องพงษ์พารวย ก็ได้เกาะติดสถานการณ์ไว้ตลอดในเช้ามื้อนี้ พี่น้องเอฟซีทุกท่าน อย่าลืมเด้อ เข้ามาเบิ่งเข้ามาชม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ทางช่องผมพงษ์พารวยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ เอาไว้คลิปหน้าค่อยมาเบิ่งกัน มาชมกันนะครับเนาะพี่น้อง กราบสวัสดีครับ